สวัสดีค่ะ เข้าชูช่องป้าคำใสกกอก
ไม่เห็นสภาพจริงแล้วหน้าลุงพันธุ์ไม่อยากเปิดเผย ตัวตนแท้จริง ไม่ว่าเห็นแต่บ้านยายย้อยเนาะ คนที่ลำบากกว่าเรา ก็ยังมีเยอะ เราคิดว่าเราลำบากแล้ว คนอื่นก็ ลำบากกว่าเราอยู่
ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ อันเฮ็ดเวงานได้ไหมครับมานั่งจมอย่างอยู่นี่
โอ้
เมื่อกี้ก็ไปปูนเรียกปูนอยู่ข้างล่างคุณแม่จะเฮ็ดหยังเอาถ้าเห็นจะเฮ็ดหยังได้มื้อนี่
โอ้
จบข่าว
นอนเว้นค่ะ
เบิร์ดคำจีบอกเลย
กล้องเขาว่าแม่นหน่อยเด้อ
ปัญหา
จะถามอะไรครับ
ปัญหาครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะแต่มาเห็นแบบนี้เราก็ ยินดีแล้วก็เต็มใจเนาะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาช่วย
เราไม่มีเงินทองช่วย
เราก็เอาแรงเนี่ยช่วย
ช่วย
ว่าเงินทองเนาะ ก็
เงินทองเป็นของนอกกาย ถ้าไม่ตายก็หาจนตาย
คำนี้มันขัดขัดนะ
เฮ้ยมันเรื่องจริงนะมันไม่ขัดนะ เงินทองมันของนอกกาย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตายก็หาจนตาย
ก็เคยได้ยินแต่ว่าเงิน
แม่นบ่แม่ เออน่ะเห็นบ่แม่เพิ่นเห็นนั่นเด้
ไม่ตายก็หาใหม่เด้คนว่าน่ะ
เงินทองไม่เป็นของนอกกายไม่ตายก็หาจนตาย ถามเพิ่นเบิ่งนั่นบ่เชื่อหั่นน่ะ
โอเค
ทำอะไรครับ
ก็
เขาเขาจะรื้อออก
ก็ทำให้เสียเรื่องเลยนะนี่
เฮ้ยกำลังซึ้งดิอย่าบิ้วซึ้งเขาเว้ย
เบิ้ง
กับพี่
หน้าตากำลังสิออก
อยู่
พี่นาทีไปซื้อพาพี่ไทยบ้านนอกไปเลือกกระเบื้อง
กระเบื้องแล้ว โอ้พ่อจะได้ปูกระเบื้อง
ทีแรกนะพี่นาทีบอกว่า
ที่บอกซุปให้เดียวงานเจ้า
อะไรจะซื้อสีมาทาบ้านให้
มันสิปิดจังได๋ก็เจ้าเว้าอยู่แว่
สิถามเหิงแล้ว
ให้เย็น
ถามว่า
เย็น
ถามว่ามันล่ำอีหลีอยู่วันที่แปด
ๆล
เอออยากถามบัดนี้ล่ะ
ำลำเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า แต่ว่าสิเช็คเบิ่งอยู่ว่าอยู่พุ่นจักคนอยู่นี่จักคนซั่นนะ
โอ้ยังไม่ได้เช็ค
กาวไม่เยอะ
ครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ
แต่ว่าบ้าน
แท้ๆนะ
ปูกระเบื้อง
เออให้เจ้าเช็คทางพุ่นจะจังบอกว่า
เพิ่นเอาบัดนี้ผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าสิบเก้าคน
ก็ มีโอกาส
โอ้
เพราะว่าสองวันไม่เสร็จหรอก
เก้า
เพราะวันที่แปดเราก็ไม่ได้ไปไหน
บ่ถึงบ่ครบอยู่พุ่นบ่ครบนับแล้วว่าได้แค่สิบสามอยู่พี่ทั้งพี่
แล้ว
นั่งนั่งคงพาได้กับที่ห้าคนสูงสุด
เรื่อง
ก็ถาม
ถ้าผู้ชายเลยก็สิบห้าคนสิ
ก็มาช่วย
ตามนั้นถ้าเช็ค
ตอนนี้ข้างข้างในฉาบเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เพิ่นสิให้อยู่ถ้าไปก็ให้เพิ่นให้ค่าน้ำมันอยู่
ก็เพิ่งเสร็จแหละ
ค่าค่าละพันอยู่ครับ
ข้างหลังก็กำลังเทคาน
ไปไปไป
ทำอะไร
ไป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 
ก่ออีกไง
ไปไปเจ้าไรผม
มามาเห็นแบบนี้มัน มันได้รู้ความ
หายใจออกทางปากอยู่นี่
ของเรา
พี่ไทยบ้านนอกเขาก็ตื้นตันนะเขาก็ร้องไห้หลายครั้งเขาก็ดีใจ ค่อยแต่จนไม่ถ่ายเลยพ่อค่อย
ไม่ทิ้งแก
ถ่ายไม่ได้น้ำตาค่อยออก
แกไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเรา แต่เรารู้เองเราสมัครใจมาช่วยเองแกโอ้โหพูดอะไรไม่ออก
ว่าตอนแรกผมก็ว่าจะไม่มา เป็นห่วงทางพวกน้องมา
ที่ข้านกับว่าโหลด
การเฮ็ดนะ
เอาว่าว่าว่าไปว่าเขาเขา
โอ้ยเนาะกำลังสิไปได้ช่วยแม่
มึงน่าบอกคือหมู
เอาเขามาขายแล้วเขามาขายแล้วเอาเอา
ได้ได้ยินลุงบอกว่าให้พี่นาทีซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่ สิบคูณหกสิบนี่แหละ
ช่างพงปูเป็นไหม
ปูเป็นไหมเนี่ยยังไม่เคยปูนะ
มีอะไรที่ช่างพงทำไม่
ลุงบอกว่าจะยากอะไรเอาปูนใส่แล้วก็วางกระเบื้องวางวางวางลงไปไม่ใช่บ้านเรา
อืมเราก็ใช่บ้านเราทำเสร็จก็เสร็จเราไม่มานอน
ไม่เอาแม่มาต่อย แต่ว่าเอาหน้าแม่มาต่อยบอก
เอาเอาเอา
บางเห็นเอาแต่กระบิ่งเดียว
เนาะ ถามยังอีกครับ
ถาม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 ไปแล้วก็แปดนาทีแล้ว
จ้า
มีนุว่าถามมีอะไรถามไหมคะ
คิดว่าพรุ่งนี้นี่เสร็จไหมเจ้าพง
พรุ่งนี้
เรื่อง
ถ้าปูกระเบื้องด้วย
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จใช่ไหม
โอ้ ยมันก็
เพราะว่าเราต้องก่ออีกข้างหลัง
ปูปูกระเบื้องมันไม่เสร็จหรอก
บ่ได้ไหวปานนั้นเด้อปูกระเบื้องน่ะ
ฉาบเนี่ยเสร็จแน่นอน
ใช่ฉาบเนี่ยเสร็จแน่นอน
จ้า
ปูกระเบื้องนี่มัน
ใช้เวลา
ใช้เวลา
ใช้เวลาอีกประมาณสามวัน
เพราะว่าต้องเล็งด้วยนะว่าให้มันตรงมาอะไรด้วย
แถวแรกแผ่นแรก มันจะยากเนาะพอเรา
มันจะยากแค่แถวแรก
แล้วก็จะง่าย
แล้วต่อไปก็ไม่ยาก
เพราะว่าเอาแถวแรกให้ตรง คือตรง ถ้าเบี้ยวตั้งแต่แถวแรกเราเบี้ยวหมดเลย
เบี้ยวหมดเลย
ทำงานเก่งๆเนี่ยเคยทำงานก่อสร้างมา
ไม่เคย
มามาทำที่นี่
ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนเคยทำอยู่
โอ้มันมีพื้นฐานอยู่แล้ว
แต่ก่อนเห็นเขาช่างเขามาทำบ้านบ้านพ่อผมน่ะ ก็เขาทำยังไงเนาะอยากด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากทำก็เลยขอลอง ก็เอ่อ รู้สึกรู้รู้ว่าเขาทำแบบไหนแบบไหนนะ
แต่งานแรกที่จริงจังก็คือศาล
งานแรก ใช่ที่ทำแบบเต็มที่คือศาลาวัดภูหลวง ตอนนั้นก็เลย ช่างอยู่ที่บ้านกกตูมทอดวิชาให้การจับระดับการวัดการดิ่ง เขาบอกให้หมด
แสดงว่าที่วัดภูหลวงนี่เป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้ช่างพง
ถูกต้อง
ผมเพิ่งรู้จัก
ใช่
เมื่อก่อนผมไม่รู้จัก
คือบ่เห็น
ไปเห็นที่หน้าวัดภูหลวงนั่นแหละ
ตัวตัวคอยบ่เห็นเลย มันเป็นผู้ใหญ่นั่นก็บ่เห็น
ผู้ใหญ่อยู่นั่นยังไม่
ไม่ไม่เห็นเลยเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นอยู่
ไม่มีใครรู้จัก
แล้วก็ประสบการณ์การเรียนรู้ก็จะมาเรียนรู้อยู่ที่บ้านลุงพลเนาะพอทางการเชื่อมเหล็กอะไรหลายๆอย่าง
แต่ก่อนนะผมเชื่อมเหล็ก อยู่ที่บ้านกกตูมนี่ ครั้งแรก เชื่อมกับใคร เชื่อมครั้งหนึ่งอยู่ที่กกตูมแล้วก็ มาเชื่อมโดมแม่โสระพี ครั้งแรกเลย
ต่อต่อไปนี่ถ้าช่างพงทำบ้านก็ไม่ได้จ้าง
แต่ก่อนอ่ะ
จ้างอยู่ครับ
จ้างคือเก่าแม่
บ่ได้เฮ็ดเฮือนเจ้าของ
ช่างไม่ได้ทำบ้านตัวเองนะ
แม่ทำตัวเอง
พยานมันงาม
อีพ่อนี่รู้จังเลยอ่ะ ช่างจะไม่ได้ทำบ้านตัวเองเพราะว่าช่างมันจะจ้าง
ขอบคุณค่ะ
เอามาแล้วอาหารจีเอ็น
ไปทำ
ก็เรียนรู้ไปเรื่อย
นี่คือเห็ดหอมบอกแอดแอนก็ใส่ทั้งดอกเลย
เฮ้ยนั่นสมองลิง
อันนี้คือน้ำซุกี้แม่
สมองลิง
แม่อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะของจริงพอใส่ปุ๊บมันจะเป็นสีนี้
แอนกิน
เราฟังคนอื่นเขา
ดีแล้ว
สุกี้ค่ะ
ว่าผมไม่
เช้าเที่ยงเย็นแม่
ไม่จบช่างโดยตรง
เช้าเที่ยงเย็นทีเดียวเลยชามเดียว
แต่ยังมีแรงเนาะ
จ้ะ
ธรรมดาหมดแรงแล้วแม่
ไม่เกี่ยวกับช่างเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ก็มีได้ฉายา ช่าง มาจากตลาดวัดภูหลวง
คนเลยเขียนว่า
แม่ดูเสบียง
ผมก็เลยเรียก
กินเจ
นี่ไง
มันก็
คนนี้
ยาก
ตั้งให้ ชิดปากแปร
โอ้เอาอย่างนั้นคิดปากแปรมาถามแล้ววันที่แปดจะมี
ช่างพงช่างชัย
แต่ก่อนเนี่ยทำของไทยไทยอีกเนาะ
วันที่แปด
เป็นไงน้อง
บอกวันที่แปดจะมีล
วันที่แปดว่า
ำจะมีใครไปไหม
ก็ไปดิ
เขาต้องได้แก๊ปไปพ้นแม่บอกแอซิด
เออ
ไป
ผมมีผู้ใดไปก็เอาคนอยู่กกอกเราไป
แอดชิดว่าไงวันที่แปด
ก็ไปลำก็มีลำเหมือนเดิม
ก็แต่ลุงสิเลยไปนู่นเหรอ
ฮะ
ลุงสิเลยไปนู่นเนาะ
เอาลุงไล่ไปก็เขาก็กลับไปลำที่เป็นยัง
เอาเงินก่อน
ลุงพงก็ไปนั่งก่อน
วันที่แปดมันให้ได้ไปศาลเด้วันที่แปดมันก็มาแค่มุกดาหารเขาไปลำยังเหมือนเสาเขาก็กลับขึ้นมา โอ้ โอ้ my god
คิดดีคิด
เนี่ยขึ้นวันที่เจ็ดเขาก็ไปยังเหมือนเสาเขาล่ำหมดแล้วก็ ล่ำเสร็จแล้วเขาก็พากันมาตัวพอล่ำแล้วก็เสสังก็มาเลยตัว
ไปหัวแรง
ใจมา
เอาใจมา ผม
ไปหัวแรงแล้ววันที่เจ็ดไปนอน
ผมมีแรง
ไม่เห็นคิมบอกว่าฝากกอดชิดเลยเด้อ
มีใจเอาใจมาด้วยเนาะ
แต่ไม่พูดได้
มีแรงผมมีใจมา
ใช่ภาพไอซิดมาคอมเมนต์ไหม
เราก็ช่วยกัน
ใส่เป็นตา
ใช้คำพูดร่วมแรงร่วมใจ
ใช่
ที่มัก
แรง
ขวางกันเราไม่ได้
ฝากกอดชิด
ผมเป็นแรงที่ว่าเป็นใจร่วมแรง
แม่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยช่องป้าคำใสกกอกขอบพระคุณมากๆนะคะ